สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น หมู่บ้านอมรพันธ์ดอนเมืองเทิดราชัน 13 นะคะ เปิดเข้ามาโรงจอดรถเราทำใหม่หมดเลยนะคะ หลังคาไฟเปลี่ยนใหม่หมดเลย กระเบื้องปูใหม่ค่ะ หันมาทางนี้ก็จะเจอปั๊มน้ำแท้งน้ำของใหม่นะคะ หน้าบ้านไม่ชนใครเป็นลานจอดรถค่อนข้างกว้าง ลมพัดเย็นอากาศถ่ายเทค่ะ เข้ามาต่อข้างในกันเลยนะคะ ห้องโถงกว้าง ปูพื้นแกรนิโต้ใหม่ ทางซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์อุปกรณ์ให้ใหม่หมดเลยค่ะ มาทางนี้ค่ะ จะมีเคาน์เตอร์ครัวให้ นี่พร้อมใช้งานนะคะ มีซิงค์ล้างจานให้ค่ะ หลังบ้านเราต่อเติมให้นะคะ มีหลังคา ใช้หลังคา PU โฟมนะคะ มีไฟดาวไลท์ให้ พื้นกระเบื้องปูใหม่ค่ะ ให้ความเป็นส่วนตัวด้วย เราไปต่อกันที่ชั้น 2 กันเลยนะคะ ทั้งหลังเราทาสีใหม่นะคะ ใช้สี TOA มาตรฐาน สีติดทนนานนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้น 2 เราก็เปลี่ยนโถสุขภัณฑ์กระเบื้องทำใหม่หมดเลยนะคะ ห้องนอนที่ 2 นะคะ และตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่ 3 ค่ะ โถงบันไดเรามีโคมไฟเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะ ทั้งหลังเดินระบบไฟใหม่ มี safety cut ให้ค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่เราจะมีระเบียงให้ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บริการยื่นกู้สินเชื่อฟรีติดต่อสบายโฮมได้เลยนะคะ